สวัสดีครับ ผมนายอภิชาติ บุญโต วันนี้มารีวิวขายที่นา 5 ไร่ 1 งาน 56 ตารางวานะครับ อยู่บ้าน ซุ้มโคกรัง หมู่ 2นะครับ ตำบลแกใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะครับ ขออนุญาตกลับกล้องชม ที่นานี้ต่อไปนะครับ นี่ครับ มีไฟฟ้าเลยนะครับถนนคอนกรีต มาถึงนี่นะครับ แล้วก็ลงมาประมาณ ลงจากถนนคอนกรีตมานี่ครับประมาณ 10 เมตรก็ถึงนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับเพราะถนนคอนกรีตเพิ่งสร้างใหม่ยังไม่ แล้วเสร็จนะครับ ภายในปีนี้ก็จะทำไปสู่หมู่บ้านจะจรุกก็ได้นะครับ ฝั่งนั้นตรงไปนะครับ ตรงนี้ มีหมู่บ้าน อยู่ท้ายหมู่บ้านครับที่ดินตรงนี้นะครับ ออกจากหมู่บ้านมานี่ ประมาณ 400 เมตรนะครับ ก็ถึงที่นานี้นะครับ ฝั่งนั้นก็ มีบ้านด้วยนะครับ มีบ้านใกล้เรือนเคียงอยู่ประมาณ 3-4 หลังแถวนี้นะครับ ผม นี่ครับพื้นที่ นี่ครับป้ายครับ พื้นที่ 5 ไร่ 1 งาน 56 ตารางวาตามเบอร์โทรนี้เลยครับ 092-325-9882 นะครับหรือ ID Line ตามเบอร์โทรเลยนะครับ ผม นี่ครับถนน2ด้านครับ ถนนเส้นนี้ก็ไปสู่ ของบ้าน อีกฝั่งนั้นนะครับ หลักเขตนะครับจากนี่นะครับ จากเสานี้นะครับ ยาวไปถึงเสานู่นเลยนะครับ เสาดำๆนั่นเลยนะครับ ผม แล้วก็ยาวไปถึง มุมบ้านฝั่งนั้นเลยนะครับ มุมบ้านฝั่งนั้นเลยครับจะซูมให้ดูนะครับ ตัวมุมบ้านฝั่งนั้นเลยนะครับ ผม แล้วก็มาติดถนนเลยนะครับ แล้วก็วนมานี้นะครับ ไฟฟ้านี่พร้อมแล้วนะครับ ผมไฟฟ้าประปานะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ 092-325-9882 และดีไลน์ตามเบอร์โทรเลยนะครับ ผมเอกสารโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันทีหากผู้ซื้อสนใจนะครับ ตรงนี้นะครับเหมาะสำหรับที่จะมาทำเป็น บ้านสวนหรือบ้านจัดสรรขายนี่ยิ่งเหมาะเลยนะครับ ผม คือว่าทำเศรษฐกิจพอเพียงบ้านสวนหรือการเกษตรนี่ครับก็ใช่เลยนะครับ โคกหนองนาโมเดลก็ได้ครับตรงนี้นะครับ ผมเป็นที่สวย ทรงสี่เหลี่ยมเลยนะครับ ไฟฟ้าประปาก็ถึงแล้วนะครับ ผม นี่เหมาะมากครับ มีบ้านใกล้เรือนเคียงเลยครับ ที่ตรงนี้ครับเหมาะมากครับ เหมาะ ขอแบบว่า เสนอเลยก็แล้วกันนะครับ ว่าเหมาะสำหรับที่จะมาทำเป็นบ้านจัดสรรนี่ ใช่เลยนะครับ ที่ตรงนี้ครับ เอกสารโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันทีนะครับ บอกราคาขายเลยนะครับ ไร่ละ 330,000 บาทต่อรองกันได้นะครับแม่ราคานี้หนึ่ง เขตอำเภอเมืองด้วยนะครับตำบลแกใหญ่นะครับ ผมนี่สุดยอดเลยครับ ราคานี้นะครับ นี่ครับ ยาวไปถึงนู่นครับ มุม บ้านฝั่งนี้นะครับ ไปถึงมุมท้ายบ้านนั้นก็ยาวมานี่เลยนะครับ แม่ ที่ หน้ากว้างมากครับ ที่นี้ถนนสองด้านเลยครับ ติดถนนสองด้าน เหมาะสำหรับที่ จะมาทำเป็น บ้านจัดสรรนี่ใช่เลยนะครับ หรือ ทำเป็นการเกษตรนี่ก็เหมาะนะครับ ที่ตรงนี้เหมาะมากครับ ถ้าหากใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ ผมนายอภิชาติ บุญโตจะพามาดูถึงที่เลยนะครับ จะพามาดูและมาเดินชมนะครับ ว่าที่ตรงนี้ อยู่โซนนี้นะครับ อยู่ตรงไหนอะไรตรงไหน เดี๋ยวผมพามาถึงที่ การต่อรองราคา ก็ ต่อกับเจ้าของโดยตรงเลยนะครับผม เพราะผมไม่ได้บวกเพิ่ม ไม่ได้ อะไรทั้งนั้นนะครับ คือว่าผมไม่ได้บวกเพิ่ม ผมคิดราคาตามเจ้าของต้องการนะครับ คือว่า ผมจะไม่ได้บวกเพิ่มเลยครับ ผมเอาราคาความเป็นจริงที่เจ้าของต้องการนะครับผม นี่ครับ เหมาะมากครับ ที่พื้นที่สวยครับ ที่ตรงนี้นี่ พื้นที่ 5 ไร่ 1 งาน 56 ตารางวานะครับ ก็ขอขอบคุณเจ้าของที่ไว้วางใจให้ผมมารีวิวให้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจ ให้ผมเป็นสื่อกลางระหว่าง ซื้อขายนะครับ ก็เรียกง่ายๆ ก็นายหน้าขายที่ดินนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ไว้วางใจให้ผมมารีวิวให้นะครับ ทุกคนเลยนะครับผม ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผม ถ้าใครจะขายที่ดินนี่ ติดต่อผมมาได้นะครับ ผมจะไปรีวิวให้ท่านถึงที่เลยนะครับผม ก็ นี่ครับที่นี่ โอ้โห สวยมากครับ ก็ถ้าใครติดต่อมานี่ ผมก็จะไปรีวิวให้ท่านนะครับ รีวิวฟรี แปะป้ายให้ฟรี ไม่คิดตังค์ครับ คิดทีเดียว 3% ในต่อเมื่อขายที่ได้นะครับผม ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ